บ้านสูงเม่นหมู่ 3 ตำบลสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ หนึ่งในหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีของจังหวัดแพร่ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เป็นหมู่บ้านที่มีประเพณีสำคัญ และน่าสนใจประจำหมู่บ้านอยู่หลายประเพณี เช่น ประเพณีตากธรรม เป็นประเพณีที่ไม่เคยเห็นมากนักในสังคมไทย หรือแทบไม่ปรากฏในท้องถิ่นอื่น ซึ่งวิธีตากธรรมหมายถึงการนำเอาคัมภีร์ใบลานในวัดมาตากแดดเพื่อทำความสะอาดและทำการซ่อมแซมใบลานที่ชำรุดให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ อีกทั้งยังมีประเพณีอื่นๆที่น่าสนใจ เช่น ประเพณีตานข้าวใหม่ และประเพณีสรงน้ำพระธาตุครูบามหาเถร
ความคิดต้นทุนความดี OTOP นวัตวิถี
การแต่งกายประจำถิ่นของชาวบ้านในชุมชนบ้านสูงเม่นนั้น ผู้หญิงจะนุ่งซิ่นแล่ เสื้อดำม่อฮ่อม ส่วนผู้ชายจะใส่เสื้อม่อฮ่อมนุ่งกางเกงสะดอ
ทรัพย์สินคือภูมิปัญญา สร้างชุมชนท่องเที่ยวให้งามตา
การแสดงของชุมชนบ้านสูงเม่นที่เป็นเอกลักษณ์ คือการฟ้อนกองอูฐ การแสดงสะล้อซอซึงของน้องๆเยาวชนโรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร ซึ่งมักจะแสดงในงานประเพณีสำคัญ และการต้อนรับนักท่องเที่ยว
จากผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างชุมชนให้งดงาม
อาหารพื้นถิ่นที่สำคัญของชุมชนนั้นก็มีหลากหลายเช่น ลาบพันตะไคร้ แหนมหมู ไส้อั่วหมู ยำขนุน แคบหมู และข้าวต้มหัวหงอก มักนิยมทำรับประทานกันทุกครัวเรือน สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ วัดสูงเม่น เป็นวัดที่มีหอพระไตรปิฎก อักขระภาษาล้านนา หอฟ้า สถานที่ประดิษฐานคัมภีร์ใบลานพระไตรปิฎกล้านนา มากที่สุดในโลก
บ้านเราชาวเขาหรือชาวเล ดังสายเปลชีวิตที่งดงาม
สัญลักษณ์สถานและพลับพลาที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อครั้งทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรจังหวัดแพร่ บ้านสูงเม่นมีสินค้า OTOP ที่สำคัญและโดดเด่นอยู่อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นแหนมโบราณ แหนมแม่เทศ แคบหมู กล้วยฉาบ หมี่กรอบ กระเป๋าผ้าด้นมือ ผ้ามัดย้อม และยาหม่องสมุนไพร ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากคนในชุมชนสูงเม่น ชาวอำเภอสูงเม่น และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสูงเม่น จึงขอเชิญชวนทุกท่านได้มาเยี่ยมชมหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถี บ้านสูงเม่นหมู่ 3 หนึ่งในความภูมิใจของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย